กู้บ้านไม่ได้
ครับ
อยากได้มัดจำคืน
อืม
นะฮะเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับคือโอ้โหเขาคิดแผน
เดี๋ยวไอ้เรื่องที่เราคุยนี่คือเรื่องจริงหมดนะ
เรื่องจริงหมดเลยนี่แค่ส่วนหนึ่งนะ นี่ผมก็ตอนแรกคิดว่า
ส่วนหนึ่งอ่ะ
ผมก็บอกว่าอุ้ยเอามาสัก10เคสนี่มันเพิ่งไป3เคส
โอ้ยพี่ เมื่อกี้ไปช่อง7มาก็เรื่องประกันภัย
แล้ว
โอ้ย
โอ้โหช่วงนี้ประกันภัยเรื่องเยอะจริงๆนะฮะเอาละฮะ
ครับ เอาเรื่องนี้อีกเรื่อง
ครับผมเป็นเรื่องของน้องผู้ชายคนหนึ่งเขาไปมัดจำที่ผืนหนึ่งไว้
ยังไงพี่ ครับ
นะครับแล้วก็วางแผน พี่แก้วต้องคิดตามนี้ว่าที่นี่เรายังไม่เป็นเจ้าของนะ
อืม
มัดจำไว้มัดจำที่อันนี้ไว้
อืม
เสร็จแล้วก็ไปวางแผนกู้เงินกับธนาคาร
ครับ
คือซื้อเนี่ยซื้อแค่ที่แต่วางแผนกู้เนี่ยวางแผนกู้ซื้อที่ดินด้วย
ครับ
แล้วก็สร้างบ้านบน ที่ดินนี้ด้วยนะฮะ110
ที่ดิน
120 120 วา
อืม
นะฮะ ราคาเนี่ยนะครับตัวที่ดินเนี่ย1.4 ล้าน นะครับแต่บ้านเนี่ยอีก1.9 ล้าน
โอ้ตีไป2
ก็คือ
ล้าน3 ล้าน 4 3 ล้าน 3
3 ล้าน 3 ล้าน 4โดย 3 ล้าน 3 ล้าน 4โดยประมาณนะฮะ ทีนี้มัดจำที่ดินไป100,000
โอ้ย
โอ้มัดจำไปเยอะมาก ทีนี้พอไปกู้เกิดปัญหา นะครับ กู้ได้เนี่ยปรากฏว่าได้แค่1.9 ล้าน
โอ้ย
ยังขาดอีก1.4 ล้าน ค่าที่ดินได้แต่ตัวบ้านยังไม่ได้ที่แล้วจะไปปลูกสร้างตรงไหนล่ะทีนี้ เจ้าตัวเนี่ยเขาก็มีเงินสดอยู่แหละอีกล้านหนึ่งแต่ก็ไม่พอเพราะว่าที่มัน1.4 ล้านเจ้าตัวมีก็เลยตัดสินใจว่า จะ เอาล้านหนึ่งแล้วไปกู้ที่ไหนอีกดีไหมเพื่อจะทำตรงนี้ให้ได้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่คิดไว้ว่าหรือผมยอมดีว่าพี่ผมไม่เอาก็ได้แต่ว่าเสียดาย100,000น่ะแล้วผมจะเอา100,000คืนได้ไหมอ่ะ
อืม อืม อืมคืออย่างนี้พี่หนุ่ม
นะฮะ ครับ
ไอ้คำว่าเงินมัดจำเนี่ยกฏหมายกำหนดไว้ชัดเจนเลยว่าถ้าระบุไว้ในสัญญา
ครับ เงินมัดจำนะ
ถ้าระบุไว้ในสัญญานะ
ฮะ
ริบได้ สามารถริบได้ถ้าผิดสัญญา
ทั้งก้อน
ถูกครับ ทั้งก้อน
สัญญาเขียนไว้ว่าถ้าไม่สามารถโอนได้ในวันที่เท่านี้
ถูกครับ
ยึดมัดจำทั้งก้อน
ริบได้เขาเรียกว่าริบเงินมัดจำ
ริบเลยริบเลยจบ
แต่มันมีข่าวดีมาบอกพี่ๆเพื่อนๆน้องคนนี้
ครับ
มันมีแนวคำพิพากษาฎีกาผมจำเลขไม่ได้เดี๋ยวผมค่อยฝากโพสต์ขึ้นไป
ครับ
ปี 63ออกมาวางหลักไว้ชัดเจนเลยว่าผู้ประกอบการหรือเจ้าของที่ดินเนี่ย
ฮะ
มีสิทธิ์ริบก็จริง แต่ศาลท่านมีสิทธิ์ที่จะปรับลดค่ามัดจำลงได้
โอ้ โอ้โอ้โอ้
นะครับฎีกานี้เป็นฎีกาที่แตกตื่นในวงการบ้านจัดสรรมาก
ครับ
ที่เพิ่งออกมาประมาณสักต้นปลายปีที่แล้ว
ครับผม
นะครับเป็นเรื่องที่ทำให้การกำหนดเงินมัดจำ ได้มีการกำหนดตามสัดส่วนน้อยลง ไม่ได้จำเป็นจะต้องมัดจำเยอะแล้ว
อ่า
นี่คือเป็นที่มาของปัจจุบันของสัญญาเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปไป
อ่าอ่า ครับ
มัดจำแค่ 1% 2%
อ่าอ่าอ่า
หมื่น 20,000
ก็พอ
อยู่ในเรทนี้แล้วครับ
อ่า
ดังนั้นในเคสนี้เนี่ยไอ้เรื่องจะไปต่อหรือไม่ไปเนี่ยตรงนี้ผมไม่ทราบ
ครับ
แต่ผมแค่ถามว่าถ้าคุณจะทิ้งเงินมัดจำผมว่านะ
อ่า
ลองดูว่าลองไปฟ้องต่อศาลดู
ครับ
ลองให้ศาลเนี่ยทอนเงินคุณมา
อืมอืมอืม
หรือคุณจะนะเอาคำพิพากษาฎีกาเนี่ยไปให้เจ้าหนี้เขาช่วยคืนเงินคุณ
อ่าก็คือเรียกว่าไปคุยกันก่อน
แต่เงินมัดจำสัญญาเป็นสัญญา เมื่อมีการกำหนดแล้วคุณเบี้ยวเขาคุณไม่ซื้อเขาเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ครับ
คุณก็ต้องยอมให้เขา ได้รับในสิ่งที่เขาเสียเวลาไป
อ๋อ
จะน้อยจะมากมันก็แล้วแต่พูดคุยกัน
แสดงว่าพี่แก้วจะบอกว่างี้ว่าโดยหลักการเนี่ยเขายึดคุณทั้ง100,000ได้ นั่นคือหนึ่งก่อน
ถูกครับ
สองคือเมื่อคุณยื่นฟ้องต่อศาล
ครับเพื่อขอเอาเงินคืน
ก็เพื่อขอเงินคืนบางส่วน
ครับ
นะ ก็แล้วแต่ว่าอาจจะได้หรือไม่ได้
ถูกครับ
อ่า
คือถ้าเกิดคุณไม่มีกราวหรือไม่มีเวทีที่จะไปเจรจาเงินมัดจำ มันทำได้อย่างเดียวคือต้องไปฟ้อง
ครับ
พี่หนุ่มยึดเงินมัดจำผม100,000
อืม
ผมบอกเลยว่าผมฟ้องเรียกเงิน100,000
อ่า
บาทคืน
ครับ
ขึ้นสู่ขบวนการไกล่เกลี่ย
ครับ
การไกล่เกลี่ยจะมีการพูดคุยกัน
อืม
พี่หนุ่มเอาไป 30,000หนุ่มบอกให้เอางี้กูทอนกูสงสารมึงมึงเอาไป
อ่า
60,000มึงเอาไป 40,000มันก็ยังเป็นทางออก
อ่าอ่า
แต่ถ้าเกิดพี่จะไม่ให้หนุ่มยึดเงินไปเลยทำไม่ได้เพราะเราเป็นฝ่ายผิดสัญญา
อ๋อ อืมอืมอืม ยังไงเขามีสิทธิ์ในเงินนั้นอ่าโอเคนะครับ
เขามีสิทธิ์ นะผมไม่ได้แนะนำให้คนไม่ดีมามีข้อต่อสู้
ครับครับ
แต่บางอย่างเนี่ยเฮ้ยหนุ่มเอาแค่นี้พอ
อ่า
มึงอย่าเอาเยอะ
เพราะว่าถ้าเอาของเขาไปตั้งก้อนบางทีเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันนะเขาก็
ใช่